สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี นะคะ ประจำวันที่ 8 มกราคมปี 66 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 8 กับ 5 9 กับ 2 นะ 80 81 82 85 86 89 50 51 52 55 56 58 59 นะ 582 259 189 286 จับคู่ก็ 52 25 58 85 98 89 82 28 เนาะ 2992 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ 581 582 เนอะ 9 926 129 926 ซื้อแบบนี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนค่ะ ถ้าเป็นเลขคี่ 5 กับ 9 นะ ก็5 591 593 597 นะคะ 280 284 286 ถ้าเป็นเลขคู่เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ